ผักกาดหอม เจ็ด กลุ่มคนที่ต้องระวัง ผักกาดหอมเป็นผักที่มีประโยชน์มากมาย แต่สำหรับบางคนอาจมีโทษมากกว่าที่คุณคิด วันนี้เราจะมาดูกันว่าใครบ้างที่ควรระวังการทานผักกาดหอม กลุ่มแรก คนที่ทานยาละลายลิ่มเลือดผักกาดหอมมีวิตามินเคสูง ซึ่งอาจส่งผลต่อการทำงานของยา กลุ่มที่สอง คนที่มีปัญหาเกี่ยวกับไตผักกาดหอมมีโพแทสเซียมสูงอาจเป็นอันตรายต่อผู้ป่วยโรคไต กลุ่มที่สาม คนที่แพ้ผักกาดหอมอาการแพ้อาจแตกต่างกันไปตั้งแต่ผื่นคันไปจนถึงหายใจลำบาก กลุ่มที่สี่ เด็กเล็กระบบย่อยอาหารของเด็กยังไม่สมบูรณ์อาจทำให้เกิดอาการท้องอืดท้องเสียได้ กลุ่มที่ห้า ผู้สูงอายุที่มีระบบย่อยอาหารไม่ดีควรทานในปริมาณที่พอเหมาะ กลุ่มที่หก คนที่มีภาวะพร่องเอนไซม์ จี หก พี ดี การทานผักกาดหอมอาจทำให้เกิดภาวะเม็ดเลือดแดงแตกได้ กลุ่มที่เจ็ด สตรีมีครรภ์ควรปรึกษาแพทย์ก่อนทาน เพราะอาจมีผลต่อยาที่ทานอยู่ ถึงแม้คุณจะไม่ได้อยู่ในกลุ่มเสี่ยงก็ควรล้างผักกาดหอมให้สะอาดก่อนทานเสมอเพื่อหลีกเลี่ยงสารเคมีและยาฆ่าแมลงตกค้าง ผักกาดหอมมีประโยชน์แต่ก็มีข้อควรระวังสำหรับบางคน หากคุณอยู่ในกลุ่มเสี่ยงควรปรึกษาแพทย์ก่อนทานเพื่อความปลอดภัยของสุขภาพ